สวัสดีครับ พบกับรายการโย่เกษตร Amazing วันนี้นะครับจะนำเสนอเรื่องราวของชายผู้หนึ่ง ที่เคยเป็นพนักงานบริษัทเอกชน และผันแปรชีวิตมาเป็นเกษตรกรผู้ประสบความสำเร็จในธุรกิจสวนทุเรียน จนกระทั่งได้เป็นปราชญ์เกษตรของแผ่นดินจังหวัดชุมพร จากพนักงานบริษัทเอกชนสู่การเป็นเกษตรกรผู้ประสบความสำเร็จในธุรกิจสวนทุเรียน นอกจากจะมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาการผลิตทุเรียนทั้งในและนอกฤดูกาลแล้ว ยังช่วยเหลือเกษตรกรรอบข้าง ด้วยการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีการผลิตผ่านการเขียนหนังสือและการเป็นวิทยากร จนสามารถสร้างธุรกิจการเกษตรที่หลากหลายและยั่งยืน วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะได้มาเรียนรู้กับผู้มีประสบการณ์และความสำเร็จในวงการเกษตรกรรม ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างสูง เขาอาจารย์ฉัตรกมลมุ่งพยาบาล ตำบลพะโต๊ะ จังหวัดชุมพร ผู้ไม่เพียงแต่สร้างความสำเร็จให้กับตัวเอง แต่ยังแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ให้กับเกษตรกรอื่นๆ ในการทำเกษตรอย่างยั่งยืน มาร่วมพูดคุยและแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเรากันครับ จากการเป็นพนักงานบริษัทเอกชนเนี่ยนะครับ อาจารย์คิดยังไงครับ ถึงได้เปลี่ยนมาทำเป็นการเกษตรนะครับ
คือตอนนั้นเนี่ยตอนที่ผมอยู่บริษัทเอกชนเนี่ย
ฮะ
แล้วก็ผมคิดจะสร้างครอบครัว ก็ในช่วงปี 38เนี่ยผมจะแต่งงาน
ครับ
นะครับ แล้วก็ตอนนั้นดูแลในพื้นที่เขตภาคใต้เนาะ
ครับ
ดูแลเรื่องไม้ผล
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของทุเรียนยางปาล์มน้ำมัน แต่เนื่องจากว่าสมัยนั้นเนี่ยเราเห็นพืชตัวหนึ่งและเห็นโอกาส สิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีโอกาสเนาะ
ครับ
ผมทำนี่คือผมเห็นโอกาสของพืชก็คือเรื่องของทุเรียน แต่จริง ๆ แล้วถ้าพูดโอกาสในสมัยนั้นคงทุกคนคงจะงง เพราะว่าเนื่องจากในฤดูสมัยนั้นเนี่ยทุเรียนก็เหมือนกับพืชทั่วไปก็คือถูกครับ
อืม
10 บาท 8 บาท 9 บาทนี่เอง
ครับ
8 90 ที่เขาเรียกพูดกัน แต่เนื่องจากว่า
อืม
พอมันเปลี่ยนลักษณะการผลิตที่มันเป็นลักษณะของนอกฤดู
ครับ
นะครับ จาก 8 บาท 9 บาท 10 บาท มันก็จะทำเป็นลักษณะของมัน over demand ก็คือทำในความต้องการของผู้บริโภค
อืม
และเป็นตลาดส่งออกที่สูง จากราคาที่ 8 90เนี่ยก็กลายเป็น 70 80 ถึง 100 บาท เราจะทำครอบครัวอย่างไรเกิดความยั่งยืน เพราะเริ่มที่จะเบื่อในเรื่องของบริษัทเอกชน ถึงแม้ผมจะทำมาแค่ 9 ปีก็จำแต่มีความรู้สึกว่า มันไม่ใช่ตัวตนนะ เพราะเราจบทางด้านเกษตรมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ตัวตนผม
ครับ
ผมก็เลยมาอยู่ในเขตพื้นที่ภาคใต้นี่เราก็เห็นโอกาสคือเรื่องของทุเรียน
เพิ่งทราบนะครับว่าทุเรียนก็ทำให้มีผลผลิตนอกฤดูได้
ได้ครับได้ครับ
อาจารย์มีเทคนิคยังไงบ้างครับถึงทำได้คิดเองหรือเปล่าครับ
คือเดี๋ยวผมขออนุญาต พี่ตุลขยับมาตรงนี้นิดนึงเนาะ
ครับ
มาใกล้ๆเดี๋ยวจะอธิบายเราต้องเรียนรู้พฤติกรรมเนาะ
ครับ
พฤติกรรมของพืชก็คือว่าต้องเรียนรู้อายุของใบ
อ๋อครับ
อายุของดอกนะอายุของดอกนะครับอายุของดอกเนี่ย
ครับอ๋อ ครับ
นะครับ อายุของดอก
ครับอะฮะ
ฉะนั้นแล้วก็อายุของผล
ครับ
ฉะนั้นเมื่อเรารู้พฤติกรรมของพืชแล้ว
ครับ
เราก็เลยมาเริ่มกระบวนการวางแผนการผลิต
อาจารย์วางแผนเองเลยคิดเองเลยใช่ไหมครับนั่งคิดเองเลยใช่ไหมครับ
วางแผนครับวางแผนการผลิตเองเลย เราเมื่อเราเรียนรู้พฤติกรรม และเรารู้ตลาดที่ผมบอกพี่ตุลก็คือเรื่องของ
อืม
over demand
ครับ
นั่นก็คือเป็นที่มาของการเริ่มการวางแผนการผลิตเพื่อให้เป็นที่ต้องการของตลาดสูง
อืม และในฟาร์มแห่งนี้เนี่ยนะครับได้เอาเทคโนโลยีอะไรต่างๆมาดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมและก็สุขภาพยังไงบ้างครับ
คือฉัตรกมลฟาร์มเนี่ยเราถือเป็นการผลิตตอบโจทย์เรื่อง การตลาดอย่างชัดเจนนั่นคือระบบที่คำนึงถึงผู้ผลิต
ครับ
และผู้บริโภคต้องผู้ผลิตก่อนนะ
ครับ
และผู้บริโภคฉะนั้นหมายถึงระบบการผลิตที่นี่เนี่ยเราใช้ระบบมาตรฐาน GAP ถือว่าเป็นการระบบการผลิตของเกษตรไทยที่ตอบโจทย์เรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่แล้ว
อ๋อครับ
นะครับหัวใจสำคัญที่มันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่ทุกคนมองถึงก็คือในเรื่องของ ยากำจัดศัตรูพืช
อืมนั่นสิครับ
และก็หรือยาฆ่าหญ้าเนาะ
ครับ
ที่นี่แทบจะไม่ได้ใช้เราใช้ระบบเป็น
ต้องใช้ไหม
ตัดหญ้า ใช้เครื่องจักรในการตัดหญ้าเพื่อที่จะลดแล้วกลับมาเป็นปุ๋ย และผมเรียนพี่ตุลและพี่น้องว่าที่ท่านเห็นเนี่ยจะเห็นว่าสวนผมรกเนาะ
อ๋อ ครับ นั่นสิก็ยังงงๆอยู่
แล้ว รกและใบ
มันรก
บางสวนเนี่ยเกษตรกรสวนทุเรียนจะ เตียนเลี่ยนหมดเลยแต่เนื่องจากว่าเราใช้จุลินทรีย์ตัวหนึ่งก็คือ
เรียบเลยเรียบ อืม
Bacillus subtilis ในการย่อยสลายซึ่งตอนนี้ก่อนหน้าดอกบานเนี่ยผมจะใช้ BS เขาเรียกว่า Bacillus subtilis เนาะ
ครับ
เป็นจุลินทรีย์ที่ย่อยสลายอินทรีย์สารนะครับเนี่ยมันจะย่อยเราไม่ได้ใช้สารเคมีแต่เราใช้จุลินทรีย์ที่เรียก
อืม
Bacillus subtilis มันจะย่อยสลายกลีบดอกกลีบเลี้ยงและก็ใบ
อืม
นะครับอินทรีย์สารเนี่ย
เอ๊ะอาจารย์ครับแล้วนี่อะไรล่ะครับเนี่ย
อันนี้คือกรงดักผีเสื้อกลางคืนครับ
อ๋อ
คือบางทีมันมีผีเสื้อที่มันเป็น เขาเรียกผีเสื้อแมลงวันผลไม้เนาะ
ครับ
ในการ มาไข่และวางที่ผลทุเรียนหรือที่ดอกทุเรียนเกิดหนอนเจาะกันกินดอกเนาะ
อืม ครับ
แล้วก็ทำลายผลผลิตเรา ฉะนั้น
อ๋อ
เราก็ใช้กรงดักผีเสื้อเนี่ยนะครับเขาจะมากินส้มหรืออะไรตรงนี้แล้วก็เขาบินขึ้นแล้วก็ออกไม่ได้
ครับ บินขึ้น ออกไม่ได้
ก็ตายในนี้นะครับอันนี้ผมทำเยอะในสวนนี่นะครับเป็นการคิดเป็นภูมิปัญญาอย่างหนึ่ง
โอ้ โฮ เออ ดีจัง
ไอ้นี้ลดการใช้สารเคมีอย่างชัดเจน
ครับ อืม
เราใช้ในวัตกรรมลงทุนครั้งเดียวแต่เราใช้อย่างต่อเนื่อง ทีนี้มาใกล้กันนะ พี่ตุล
มีอะไรอีก
นี่คือลักษณะของการจัดการ เป็นเทคโนโลยีของ กรมวิชาการเกษตรนะ
ครับ
เราใช้ น้ำเห็ดเรืองแสงซีลินรัศมีชื่อพ่อไหม
โอ้ เพราะครับเพราะชอบมาก
หรือที่เรารู้จักในนามออริซินเอเนาะนี่นะครับในการใช้ที่นี่
ครับ
นะครับในการจัดการก็จะหายครับทาครั้งเดียว
เอามาทำยังไงครับทา เอามาใช้ทา
ทาผสมดินนะครับ
ครับ
ดินแดงนะครับแล้วก็เหมือนแต่บางคนก็เรียกว่าสีฝุ่นแดงก็ได้
ครับ
แล้วก็มาทานะครับใช้อัตรา 1 ต่อ
อ๋อ
1เนี่ย
ครับ
ทาที่ต้นแห้งครับแห้งไวแล้วก็ปัญหาเรื่องฟูซาเรียมพิเทียมลาซิโอก็จะหายไป
ครับ
เราก็จะเป็นการจัดการโดยใช้ ไม่ใช้สารเคมี นะครับนี่ท่านเห็นคือการทำฝนเทียมนะ
อืม
ฝนเทียม
อ๋อ
อันนี้คือการทำฝนเทียม
ฝนเทียมก็คือสปริงเกอร์บนฟ้านั่นเอง <laughs> ครับ
สปริงเกอร์บนฟ้าถูกต้องนี่คือนวัตกรรมในการลดปัญหาเรื่องของความชื้นสัมผัส
เออ ครับ
เพื่อให้ความชื้นสัมผัสอยู่ช่วงกลางทำให้พืชสามารถออกดอกได้อย่างปกติมีการคายน้ำได้อย่างปกตินั่นหมายถึงผลผลิตก็ออกตามปกติถูกไหมครับ
ครับ อืม
ถ้าเราไม่มีการจัดการเรื่องน้ำไม่มีการจัดการเรื่องฝนเทียม เราไม่สามารถมีผลผลิตได้ทุกปี นะครับแล้วก็นี่ก็กำลังติดตั้ง
ครับ เฮ้ยฝนตกหรือไงเนี่ย
นี่การใช้เทคโนโลยีในเรื่องของการ วางแผนในการเติมน้ำครับตามความต้องการของพืชนะ
เออ อ๋อเหรอครับ
เป็นระบบสปริงเกอร์นะครับ
เมื่อมีการเรียนรู้และก็ทำจนประสบความสำเร็จในสวนของเราแล้ว มีคนรอบๆบริเวณนี้ไหมครับที่เขาเอ๊ะสนใจมาขอความรู้มาอะไรมั่งแล้วก็เอาไปทำเนี่ยอาจารย์สอนเขาแล้วเขาไปทำแล้วมีผลยังไงมั่งครับใช่
พอแสดงและพิสูจน์ให้เห็นว่าพืชตัวนี้ถ้าคุณอยากได้มูลค่าสูง
ครับ
และได้ดีเนี่ยคุณต้องวางแผนการผลิตเพื่อตอบโจทย์การตลาดนั่นก็คือทำให้พืชอย่างไรก็แล้วแต่ทำให้เป็น over demand
แล้วเขาสำเร็จกันไหมครับที่รอบๆที่เขาทำ
ในเครือข่ายที่ผมเป็นประธานแปลงใหญ่อยู่นี่
อา ครับ
น่าจะเกินกว่า 60-70% ของหน่วยพื้นที่เลยเทียบสมัยนั้นเนี่ย
โอ้โฮ เมื่อก่อนคงไม่ค่อยมีใครทำทุเรียนเท่าไร
คือมัน คือต้องเป็นผู้เขาเรียกอะไรนะใฝ่รู้เนาะ
ครับ
ใฝ่รู้และกล้าลงทุนเพราะมันเป็นเรื่องของความเสี่ยงเป็นเรื่องของ risk เนาะ
ๆอ๋อ
ฉะนั้นกลุ่มเกษตรกรเหล่านี้มันจะเป็นเหมือนเกษตรกรผู้นำ
จากการเริ่มต้นในธุรกิจเกษตรกรรมด้วยวิสัยทัศน์และความพยายาม อาจารย์ฉัตรกมลมุ่งพยาบาล ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสำเร็จ ที่เกิดจากการเรียนรู้และการปรับตัวกับเทคโนโลยีใหม่ ๆ พร้อมทั้งการแบ่งปันความรู้ให้กับชุมชน ด้วยความมุ่งมั่นและความคิดสร้างสรรค์ ไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง แต่ยังช่วยยกระดับชีวิตของเกษตรกรรอบข้างอย่างยั่งยืน นี่คือเรื่องราวของการสร้างธุรกิจการเกษตร ที่ไม่เพียงแต่เติบโตในเชิงเศรษฐกิจ แต่ยังเต็มไปด้วยการแบ่งปันและพัฒนา
ผมใช้คำว่า มีอยู่มีได้มีกินและแบ่งปัน นั่นหมายถึงว่าเมื่อเราสร้างฐานะและอยู่ได้ภายใต้บริบทของสังคมที่เกิดขึ้นจากบริบทการเรียนรู้หรือสังคมที่มอบให้เนี่ย เราก็ควรที่จะแบ่งปันให้สังคมเพื่อให้ชุมชนและ สังคมที่เราเรียนรู้และเรียนอยู่เนี่ยให้เกิดไปด้วยกัน คือมีฐานะเท่าเทียมหรือความเป็นโอกาสของชุมชนได้เหมือนกัน เพราะว่านั่นเป็นจุดกระดุมเม็ดแรกของเศรษฐกิจและสังคมของประเทศนะครับ
วันนี้เราได้รู้ถึงความมุ่งมั่นและความสำเร็จในโลกเกษตรกรรมของอาจารย์ฉัตรกมลมุ่งพยาบาล ที่ไม่เพียงแต่สร้างธุรกิจให้ยั่งยืน แต่ยังช่วยเหลือชุมชนไปพร้อมกัน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการโยกเกษตร Amazing ในวันนี้ และหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านได้เดินตามความฝันของตัวเอง สวัสดีครับ